ครับเราก็จะมาวัดกระแสไฟของ ตู้ iPECS eMG ร้อยนะครับว่ากินเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องวัดนะครับ ปรับมาที่ สองทับยี่สิบ แอมป์นะครับ คีบเข้าไปที่เส้นหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เรายังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบแบต เข้าไปดูนะครับที่ด้านหลัง ของตู้ อี เอ็ม จี ร้อยนะครับ ครับพอเราเสียบแบตเข้าไปแล้วนะครับจะขึ้นประมาณ ศูนย์จุด หนึ่งหกสอง แอมป์นะครับ สำหรับตู้ iPECS eMG ร้อยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ